The Wolf of Wall Street.
จอร์แดน เบลฟอร์ดเล่าชีวิตตัวเองในฐานะนักการเงินที่ประสบความสำเร็จแบบสุดโต่งก่อน พาผู้ชมย้อนกลับไปในอดีตตอนที่เขายังเป็นหนุ่มไฟแรง เริ่มต้นทำงานที่บริษัท แอล เอฟ Rothschild ที่ Wall Street ภายใต้การดูแลของมาร์คฮันนาที่สอนเขาว่า โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยเซ็กส์ยาและความโลภจอร์แดนเรียนรู้อย่างรวดเร็ว แต่พอตลาดหุ้นตกหนักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาก็ถูก lay off ทันที หลังจากตกงานจอร์แดนเริ่มต้นใหม่ที่บริษัทเล็กๆ ที่ขายหุ้น penny stock ซึ่งแม้ดูไม่ใหญ่โต แต่ค่าคอมมิชชั่นกลับสูงมาก เขาใช้ทักษะการพูดหว่านล้อมแบบมือ โปรจนขายได้เป็นกอบเป็นกำ แม้บริษัทจะอยู่ในสภาพแวดล้อมโทรมๆก็ตาม เขาเห็นโอกาสที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเอง จอร์แดนร่วมมือกับเพื่อนบ้านสุดเพี้ยนชื่อดอนนี่ อซอฟตั้งบริษัทสตราตันโอ๊กมงขึ้นมา โดยเริ่มจ้างเพื่อนๆที่ไม่มีประสบการณ์ทางการเงินเลย แต่ฝึกพวกเขาให้ขายหุ้นโกงให้กับลูกค้าที่ไม่รู้เรื่อง และบริษัทก็โตอย่างรวดเร็ว สร้างเงินนับล้านต่อวัน สตราตันโอ๊กมง กลายเป็นสวรรค์ของคนโลภ จอร์แดนกับพรรคพวกใช้ชีวิตแบบสุดโต่งปาร์ตี้ทุกวันในออฟฟิศเสพโคเคน เล่นยายกพนักงานขึ้นเครื่องบิน พาไปบ้าในเวกัส จัดเซ็กโชว์กลางวันแสกแสก ไม่มีใครใส่สูทเรียบร้อยอีกต่อไป ทุกคนเมาและบ้าคลั่ง จอร์แดนเริ่มมีความสัมพันธ์กับนาโอมิสาวสวยสุดเซ็กซี่ ที่กลายมาเป็นภรรยาคนที่สองของเขา เขาซื้อคฤหาสน์สุดหรูเรือยอชต์สุดอลังการ และของฟุ่มเฟือยทุกอย่างที่เงินซื้อได้ แม้ภายนอกดูสมบูรณ์แบบแต่ภายในชีวิต แต่งงานเต็มไปด้วยปัญหา และยิ่งเลวร้ายขึ้นเมื่อมีลูก เจ้าหน้าที่แพทริกเดนแฮมแห่ง เอฟ บี ไอ เริ่มสืบสวนสตราตันโอ๊กมง จอร์แดน พยายามทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับ รวมถึงแอบฟอกเงิน โดยส่งไปซ่อนในบัญชีที่สวิตเซอร์แลนด์ โดยใช้ป้าเอมม่าและน้าสาวของนาโอมิเป็นตัวกลาง แต่ทุกอย่างเริ่มล่อแหลม เรือยอชต์ของจอร์แดนจมลงกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ระหว่างพยายามเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ เขาเริ่มเสพยาหนักขึ้นโดยเฉพาะเลมอน เจ็ดร้อยสิบสี่ ซึ่งทำให้เกิดฉากอันลือลั่นควบคุมร่างไม่ได้ขับรถกลับบ้านชนทุกอย่าง ระหว่างทางจนเกือบฆ่าตัวตายโดยไม่รู้ตัว เพื่อนร่วมงานคนสนิทเริ่มโดน เอฟ บี ไอ กดดัน บางคนยอมให้ข้อมูลหนึ่งในนั้น คือดอนนี่ที่เกือบทำให้จอร์แดนติดคุกตลอดชีวิต จอร์แดนพยายามใช้ไมโครโฟนซ่อนไว้ในห้องเพื่อสื่อสารลับๆ แต่โดนจับได้ เขายอมทำข้อตกลงกับรัฐบาล และรับโทษจำคุกเพียง สามสิบหก เดือน หนังปิดท้ายด้วยจอร์แดนที่ออกจากคุก และกลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ เขายืนอยู่หน้าผู้คนจำนวนมากที่อยากประสบความสำเร็จแบบเขาถึงแม้เรื่องราวในอดีตจะเต็มไปด้วยความผิดพลาด แต่เขาก็ยังกลายเป็นบุคคลที่โลกต้องพูดถึง